เทสเครื่องบดหมูบดเนื้อเบอร์ 22 ของคุณประภาสสันทัศน์นะครับผม เป็นเครื่องบดหมูเบอร์ 22 นะครับผม ก็จะมีรังผึ้งแถมมาให้อีก 2 ใบนะครับผม ขนาด อันนี้อยู่ที่ขนาด 10 มิลนะครับผม ขนาด 10 มิลนะครับ ก็มีใบมีดแถมมาให้อีก 1 ใบนะครับ อันนี้ขนาด 6 มิลนะครับผม 6 มิลนะฮะ ส่วนที่ติดอยู่กับเครื่องเป็นขนาด 8 มิลนะครับผม แล้วก็ใบอย่างใบปั่นอย่างนี้อีก 1 ใบนะครับผม โอเคครับผม สำหรับวิธีการ ถอดล้างนะครับผม ไม่ยากครับผม แค่หมุนหัวนะครับผม ลูกค้าก็ดึงออกมาเลยครับ นี่ครับใบมีด 1 ใบนะครับ แบบนี้ฮะ ตรงนี้ก็ถอดได้นะครับผม ก็แค่หมุนตรงนี้ครับ นี่ครับผม ส่วนวิธีการจะใส่กลับก็ใส่กลับไปก่อนนะครับผม แล้วค่อยล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับผม หมุนให้เข้าล็อกนะครับผม ต้องหมุนตรงนี้หาล็อกก่อนนะครับ มันจะมีล็อกอยู่พอดีนะครับ โอเคครับผม จะมีล็อกอยู่นะครับ ก็หมุนหาล็อกให้มันลงล็อกพอดีนะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ใส่รังผึ้งเข้าไปครับ จะมี ริมตรงนี้นะครับผม แบบนี้นะฮะ ใส่ให้สนิทนะครับ แล้วก็ปิดฝาข้างหน้านะครับผม แบบนี้ครับผม เครื่องก็พร้อมใช้งานแล้วครับผม ก็เดี๋ยวจะทำการทดสอบเครื่องให้ดูนะครับผม ก็เสียบปลั๊กนะครับผม โอเคครับผม อันนี้ก็เป็นสวิตช์นะครับ เครื่องสามารถเดินหน้าถอยหลังได้นะครับผม อันนี้จะเป็นเดินหน้านะครับผม ตรงนี้นะ ถ้าหมุนกลับอีกด้านก็จะเป็นถอยหลังนะครับผม แบบนี้นะ โอเคครับผม สำหรับเครื่องบดหมูก็พร้อมจะส่งแล้วครับผม